สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำที่ดินสวยๆนะคะ วิวสวยบรรยากาศดีค่ะทุกท่านติดเขื่อนนะคะ ติดเขื่อนติดเขานะคะ อยู่ในเขตของป่าสักชลสิทธิ์นะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ 48 ไร่ ติดเขื่อนติดเขาเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าวิวสวยมากค่ะ ด้านหลังติดเขานะคะ ด้านหน้าติดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ราคาไร่ละ 350,000 บาทค่ะ มีไฟฟ้าหน้าแปลงนะคะ ติดถนนลาดยางด้วยค่ะทุกท่านโฉนดครุฑแดง 40 ไร่โฉนดนส3จ 8 ไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้ถมสูงกว่าถนนนะคะ ยกแปลง 48 ไร่นะคะทุกท่าน แปลงใหญ่นะคะที่มีเนื้อที่ 10 ไร่เป็นโฉนดครุฑแดงติดเขา 3 ลูกค่ะ เนื้อที่ 8 ไร่นส3กติดถนนลาดยางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เป็นที่ดินวิวสวยบรรยากาศดีใกล้สถานที่ท่องเที่ยวในเขตของจังหวัดลพบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับการสร้างรีสอร์ทที่พักทำธุรกิจต่างๆนะคะ เหมาะทุกสถานการณ์เลยนะคะทุกท่าน ราคาไร่ละ 350,000 บาทค่ะ ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ พิกัดที่ดินตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ท่านใดที่สนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ สายตรงไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้าไปเพื่อขอรูปเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ